แลผู้ป่วยติดเตียงคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือการเคลื่อนย้ายการทำกิจกรรมพยาบาลต่างๆนะ ทีนี้อย่างของเดิมนะคะ เวลาจะเคลื่อนย้ายแต่ละทีถ้าทำคนเดียวนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เวลาเราจะเลื่อนตัวแต่ละครั้งเนี่ย มันอาจจะต้องใช้แรงมากๆในการมันก็จะทำให้เราปวดหลัง ทีนี้พี่ยุแนะนำผ้ารองยกผ้าเคลื่อนย้ายตัวนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้เราทุ่นแรง แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกนะคะ วิธีการมีหลายคนสงสัยว่า แล้วคนไข้นอนแบบนี้จะเอาผ้ารองยกสอดยังไง อันนี้มาดูกันค่ะนะคะ ตะแคงตัวคนไข้ค่ะ ชันเข่าขึ้นข้างหนึ่ง แล้วก็เอามือวางนะคะ กางแขนด้านนี้ออกจะได้ไม่ถูกกดทับนะคะ ตะแคงตัวไปค่ะ เอาไม้กั้นเตียงขึ้นก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ตกเตียงค่ะ ตะแคงไปกึ่งคว่ำเลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อกี้ที่พับผ้าไว้ใช่ไหมคะ เอาผ้าสอดเข้าไปให้ตรงส่วนข้างบนนะคะรองรับคอของคนไข้ด้วยนะคะ วางหมอนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยัดเข้าไปลึกๆเลย เวลากะว่าเวลาหงายมามันจะได้อยู่ตรงกลางผ้าพอดีนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ยสอดแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็หงายคนไข้กลับมาค่ะ ชันเข่าด้านนี้ขึ้น ค่ะ แล้วก็ตะแคงตัวมาอีกด้านหนึ่งนะคะ กางแขนด้านนี้ออกค่ะ ตะแคงตัวมาค่ะ อันนี้คือผ้าที่เราสอดมาเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นเราก็คลี่ผ้าออกค่ะ แล้วก็ให้คนไข้หงายไปนะคะ คนไข้ก็จะนอนอยู่ตรงกลางผ้าพอดี หลังจากนั้นเราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ เลื่อนตัวขึ้น เลื่อนลง หรือว่าจะยกคนไข้ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ดึงเลื่อนตัวขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ ตัวนะคะ ชันเข่าด้านหนึ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เอามือวางที่อกนะคะ มือด้านนี้กางออกค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กดทับนะคะ หลังจากนั้นจับตรงผ้านะคะ บริเวณหู ตรงบนกับตรงกลางนะคะ แล้วก็พลิกตะแคงตัวไปค่ะ ถ้าคนไข้ช่วยได้นะคะ ให้คนไข้เอามือจับข้างเตียงค่ะช่วยดึงส่วนศีรษะขึ้นนะคะ ต้องรองผ้าให้รับส่วนคอ แล้วก็ให้หมอนอยู่บนผ้านะคะ ถึงจะยกได้ค่ะ จับหูด้านบนสองข้างค่ะ แล้วก็ยกขึ้น จับที่หูด้านล่างสองข้างค่ะ แล้วก็ยกขึ้น อันนี้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เลยนะคะ จะยกบริหารหรือทำอะไรก็ได้เลยค่ะ ถ้าเรามีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายคนไข้นะคะ จากเตียงไปยังโซฟาหรือไปข้างนอกนะ อันนี้เราจะใช้คน2คนในการยกเคลื่อนย้ายด้วยผ้าผืนนี้นะคะ ก่อนยกนะคะ ผูกผ้านะบริเวณกลางลำตัว เพื่อป้องกันคนไข้เลื่อนตกขณะที่ยกเคลื่อนย้ายค่ะ คนข้างบนก็จะจับหูด้านบนสองข้างนะคะ แล้วก็อันนี้พี่จะจับข้างล่างนะคะ ให้สัญญาณนะคะ เลื่อนตัวมาริมเตียงก่อนค่ะ 1 2 3 ค่ะ เราจะจับให้คนไข้นั่งนะคะ ก็เปลี่ยนสลับมือค่ะ เลื่อนตัวขึ้นค่ะ 1 2 3ถ้าบ้านใครแคบนะคะ ต้องการที่เอาคนไข้ออกข้างนอก รถเข็นเข้าไม่ได้ จะทำวิธีไหนดี พิวแนะนำนะคะ ใช้ผ้าผืนนี้ยกออกไปข้างนอก อันนี้คือช่องแคบๆนะคะ จะพายกออกไปค่ะ 1 2 3การยกลงรถเข็นใช้2คนนะคะ หมุนตัวนะคะ เมื่ออยู่ในท่านั่งแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะจับกันคนละด้านค่ะ แล้วก็ให้สัญญาณนะคะ อย่าลืมนะคะ ล็อกล้อรถเข็นไว้ก่อนนะคะ เพื่อกันรถเข็นไหลลื่นแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ยกอีกรอบหนึ่งนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะวัสดุนะคะเป็นโพลีเอสเตอร์ ความกว้าง 68 เซน ความยาว 108 เซน มีหูจับ 2 ด้านนะคะ ด้านละ 3 อันค่ะ แล้วลักษณะหูจับของเขาจะเย็บแบบแข็งแรงแน่นหนามากๆเลยนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 400 กิโลกรัมนุ่มฟูนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดีค่ะ อันนี้คือน้ำจะไม่ทะลุผ่านลงข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะระบายอากาศได้ เวลานอนก็จะไม่ร้อนอบอ้าว ใช้ผ้ารองยกนะคะ จะช่วยทุ่นแรงทำให้เราเลื่อนตัวคนไข้ได้อย่างง่าย ลดอาการปวดหลังได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ พี่ยุทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ค่ะ